สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคุณก็อยู่กับรายการบักอูดเล่นเกม เส้นทางสู่สวรรค์ ขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งผมขอเก็บ Stand ก่อนนะ ทีนี้เราก็เริ่มตัดไม้กันก่อนเลยอ่ะนะ ถ้าพวกคุณอยากรู้แล้วก็ผมเอา Stand มาจากไหน ผมแอบเสกอะนะ นอกจากนั้นผมไม่ได้เสกอะไรเลย นอกจากธนูดอกเดียว มันเป็นการสุ่ม Stand ก็ขอตัดไม้ก่อนนะครับ ผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะว่าผมตายตั้งแต่วันแรกเลย ผมขอตัดตอนผม craft ของเสร็จแล้วนะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีเราก็ต้องมีของที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นผมจะไปขุดหินนะ แล้วก็ตัดไม้อีกครั้งอ่ะนะ โอ้ใกล้มืดแล้ว ผมขอเก็บของก่อนนะเดี๋ยวของหาย What is that? กูเป็นไรเนี่ยเล่น Stand อยู่ ผมรู้สึกหิวแล้วนะ เจออาหารค่ำละ
無意味なこと。
อร่อย ได้แผ่นดิสมา ตายซะ เอาโยนว่า เราก็เจอซีซ่าสู้กับแมงมุมนะ ล่องหน กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุม
無意味なこと。
เออโดนระเบิดด้วย โอ้ไม่ ตายตายตายเฮ้ยไม่ตาย ถอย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  อ้าวกูตาย เอาละนะผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปไว้เพียงเท่านี้นะครับ